รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
True Online บรอดแบนด์ตัวจริง บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน King Power Duty Free กสทช ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อก ผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้านนะครับ
คุยยกบ้าน
เรียกว่าแน่นอนครับพบกับผมนะครับเอวราวุฒิเจนธนากุลนะครับ
ค่ะและทิพย์ชลรัศมีงานทวีสุขเช่นเคยนะคะ
และพิธีกรรับเชิญของเราในเทปนี้
ตุ้ยตุ๋ยพุทธชาติมาเป็นระยะระยะค่ะ
เรียกว่าตอนนี้เราก็ยังอยู่นะครับ เรียกว่าอยู่ที่บ้านของป้าจิ๊อัจฉราพรรณไพบูลย์สุวรรณ
ร่มรื่นนะคะ ในส่วนนี้ก็คือแปลงที่2ที่ป้าจิ๊ซื้อทำเพิ่มเติมนั่นเอง
ใช่นะครับ
สัปดาห์ที่แล้วหลายท่านอาจจะไม่ได้ชมถือว่าพลาดนะคะ เดี๋ยวกลับไปดูย้อนหลังได้แต่สัปดาห์นี้ถ้าไม่ได้ชมถือว่าพลาดยิ่งกว่า
ค่ะ
วันนี้นะครับเราก็จะไปชมห้องที่เหลือนะครับ
ค่ะ
อืม
เรียกว่าเป็นเรือนที่เก็บของเก่าชอบของเก่าไหมสะสม
ชอบของเก่าของแก่ชอบหมด
ของแกไม่ต้องนะ
ของแก่เป็นไงฮะ
คุณ ไม่
อ๋อไม่ใช่
ของเก่าเฉยๆ
ของเรียกว่ามีอายุแล้วก็เรียกว่าน่าสะสม
ใช่ซึ่งถือว่าสะท้อนวิถีแบบไทยดั้งเดิม
สัปดาห์นี้ห้ามพลาดครับท่านผู้ชมครับถ้าพร้อมกันแล้วนะครับไปพบกันเลยครับ
เพราะเรื่องราวในอาทิตย์ที่แล้วป้าจิ๊ได้พาพวกเราเดินชมบ้านหลังใหญ่ ที่ตอนแรกตั้งใจไว้ใช้สำหรับรับแขก แต่ในปัจจุบันบ้านหลังนี้ได้กลายเป็นสถานที่รองรับการปฏิบัติธรรมไปแล้วล่ะค่ะ ส่วนอีกห้องหนึ่งก็คือห้องนอนสำหรับรับรองแขก ซึ่งภายในห้องเรียบง่าย แต่มีดีไซน์ที่สวยงามมากเช่นกัน และที่พิเศษมากๆที่หลายคนพูดถึง คือการเปิดตัวลูกสาวบุญธรรมของป้าจิ๊และร่างทรงผู้ที่คอยดูแลเรื่องราวในชีวิตของป้าจิ๊ด้วยค่ะ แต่หลายคนสงสัยว่าเพราะอะไรป้าจิ๊ถึงได้มีความสุขกับการเปิดบ้านให้คนเข้ามาปฏิบัติธรรมคะ
การที่อยู่คนเดียวของเราคือการอยู่คนเดียวสำหรับคนในครอบครัวจริงๆ เพราะตลอดเวลาป้าคิดแค่แม่ป้าคือคนในครอบครัวของป้า เรามีกันแค่2คนแม่ลูก คุณพ่อก็เสียไปแล้ว คุณพ่อคุณแม่หย่ากันนานแล้วนั้นป้าติดกับแม่มาก น้องชายมีเขาก็มีครอบครัวของเขา เพราะฉะนั้นจะมีแม่กับแม่ป้ากับป้าเท่านั้นเอง แต่พอแล้วเวลาที่ป้ามาปฏิบัติธรรมอยู่เช่นนี้เนี่ยในสิ่งที่ป้าจะรู้สึกก็คือคนทั้งหมดรอบตัวเราเนี่ยเป็นมิตรกับเรา แล้วเราไม่ได้ไปเรียกร้องเราไม่ได้ไปขออะไรเลยเรามีแต่เราอยากจะให้อยากจะให้อยากจะให้ อาจจะเป็นข้าวสักมื้อหนึ่งใครมาบ้านป้ากินข้าวแล้วไปกินข้าวลูกเอาอยากได้อะไรกับข้าวเอากลับบ้านไปเลยนะหรือมามีความทุกข์อะไรมาคุยกัน ไม่ต้องมามีความทุกข์เนาะไม่เป็นไรทุกอย่างแก้ไขได้หมดแค่เพียง ช่วงเวลาที่ผ่านไปเนี่ยคนเรามันสามารถแก้ไขได้แล้วมันสามารถที่จะแก้ไขได้อย่างจริงๆแต่มันเป็นการแก้ไขโดยที่เขายอมแก้ไขด้วยตัวเองไม่ใช่แก้ไขอย่างที่เราบอกเขาว่าแก้อย่างนั้นแก้อย่างนี้ไม่ได้
King Power Duty Free รูปแบบใหม่ของน้ำหอมวันนี้ Enchanter กสทช True Online บรอดแบนด์ตัวจริง ป้าจิ๊เล่าให้เราฟังว่าในชีวิตนี้ป้าจิ๊ใช้ชีวิตเพียงลำพังไม่มีห่วงใดๆในชีวิตอีกแล้วหากแต่ชีวิตที่ผ่านมาของป้าจิ๊มีบ่าวที่คอยดูแลมาโดยตลอด มาถึงวันนี้ก็เป็นเวลากว่า 30 ปีแล้วที่บ่าวก็ดูแลป้าจิ๊ป้าจิ๊ก็ดูแลบ่าวในบ้านค่ะไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติกันไปซะแล้วล่ะค่ะ
ค่ะก็เป็นคุณแม่บ้านที่ดูแลชีวิตป้าก็นี่วันและนี่เจี๊ยบค่ะก็เพราะเขาอยู่กับเรามานาน <laughs> ตั้งแต่สมัยแม่แม่เป็นคน พาวันมาใช่ไหม
ค่ะยายไปรับ
ยายไปรับวันมาตอนนี้นี่ยายอยู่กับยายอยู่กับคุณจี๊บมากี่ปีแล้ว
ค่ะ 30ค่ะ ครบ39มกราที่ผ่านมา
เจี๊ยบเนี่ยจริงๆเขาเป็นหลานวันแล้วก็ตอนแรกวันบอกคุณจี๊บจะมีหลานมาอยู่นะอาศัยอยู่ขอเรียนหนังสือก็บอกได้เจี๊ยบอยู่กี่ปีแล้ว
17 ปีแล้วค่ะ
เจี๊ยบอยู่17ปีงั้นตอนนี้ก็เลี้ยงมีเจี๊ยบแล้วก็สามีเจี๊ยบก็มีลูกอีก2ก็อยู่ที่บ้านหมดเลยวันก็เช่นเดียวกันก็มีลูก2 คนนี้ดูทุกอย่างป้าไม่เคยทำอะไรเลยในชีวิตนี้ป้ามีแต่บอกว่า จะออกคำสั่งนี่ทำนี่ให้หน่อยนะทำนี่หน่อยแล้วสมัยนั้นเนี่ยไม่ใช่เฉพาะ คุณจี้กับยายเนาะยังมียายทวด
ทวด
แม่ของแม่3 generation เขาดูแล2คนนี้ดูแลหมดยายทวดเขาก็ดูแลยายทวดด้วยแต่ขณะนี้เขาเลี้ยงยายมากี่ปี12ปีเนาะหรือ15ปีอ่ะ
14ปีกว่า
ที่ยายนอนเฉยๆอ่ะ2คนนี้ดูแลหมดเลย ดูแลอย่างแบบ เขาเป็นลมหายใจซึ่งกันและกันเขานอนอยู่ด้วยกันเขากินอยู่ด้วยกันป้าก็หาเงินอย่างเดียวไงคือวันจะทำทุกอย่างเลย ป้าไม่อยู่เงี้ยความจริงเรื่องสำคัญสำคัญอะลูกอะทายาทต้องเป็นคนเซ็น แต่เข้า ICU วันก็เซ็นจะผ่าตัดอะไรวันทำหมดเลย
ครั้งหนึ่งนะคะจะย้อนหลังนิดนึงนะคะ ครั้งที่ยายเจ็บหนัก ครั้งแรกๆเลยอะค่ะ ก็อยู่ CCU คุณยายเขาบอกว่า ขอให้พี่วันเนี่ยเรียกเขาแม่สักคำได้ไหม พี่วันบอกว่าอุ้ยได้ยังไงครับคุณยายหนูก็เป็นแค่แม่บ้าน เขาบอกเฮ้ยน่า พูดแล้วก็ร้องไห้ เขาบอกเอาที่ปากออกให้เขาได้ไหมเขาอยากพูด หมอไม่เอาออกเอาออกนิดนึงก็เรียกพี่วันก็เลยเรียกคุณหมอ คุณหมอก็บอกว่าขยับนิดนึงพอที่ให้คุณยายพูดได้ ก็เลยเรียกก็เรียกอย่างนั้นหนูจะพาลูกเรียกคุณยายแล้วกันนะ ก็ตั้งแต่นั้นมาก็เลยพาลูกเรียกคุณยาย แต่ก่อนน่ะแรกๆจะเรียก คุณสมจิตหรือคุณเฉยๆพอคุณยายเขาบอกให้เราเรียกแม่ เราก็เลยขอเรียกยาย ค่ะ
ถ้าอยู่ที่อื่นมันก็ไม่อบอุ่นนะคะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมไม่ดี อยู่บ้านเนี้ยบ้านกว้าง เด็กสามารถอยู่ได้ทุกที่ค่ะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนอยู่ได้หมด แล้วก็สบายใจอะค่ะ ก็ ดีใจที่ได้ดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยู่ด้วยกันมานาน
ก็รู้สึกว่าทั้งสองคนเนี่ยเขามาเติมเต็มให้กับชีวิตเรา เพราะคนที่จะพูดถึงคำว่าครอบครัวเนี่ยครอบครัวไม่ใช่สามีภรรยาไม่ใช่พ่อแม่ลูกในบ้านแต่คนที่อยู่ใกล้เราทุกคนเนี่ย ต้องให้เขามีความรู้สึกว่าในสิ่งที่เขาได้ทำกิจกรรมต่างๆหรือว่าบ้านที่เขาได้อยู่เนี่ยต้องเหมือนเป็นบ้านของเขาอะ เพราะป้าจะบอกตลอดเวลาเลยว่าถ้าเผื่อเขาไม่ได้รู้สึกว่าเป็นบ้านของเขาเขาก็อยู่ไม่มีความสุขใช่ไหมงั้นทุกอย่างก็ เหมือนบ้านเขาอะเขาใช้บ้านมากกว่าป้ากิจกรรมในบ้าน30 ปีหรือ17 ปีเขารู้ทุกซอกทุกมุมมากกว่าป้าป้ายังเปิดไฟผิดๆถูกๆแล้วมันก็บอกบ้านคุณจินะ จะเปิดดวงโน้นไปติดดวงนี้ ไม่ได้ใส่ใจพวกรายละเอียดไงแล้วกิจกรรมที่เขาอยู่กับแม่อย่างเงี้ยหรืออยู่กับยายป้าอย่างเงี้ยพอเวลาเขามาเล่าอ่ะมันเป็นบางช่วงของชีวิตที่หายไปจากเราไงเพราะเราอยู่ข้างนอกเราก็ทำงานก็จะเล่าปีใหม่เนี่ยเขาฉลองยังไงบ้างกับยายกับแม่แต่ว่าในช่วงอย่างนั้นมันเป็นเวลาที่ป้าทำงาน ก็ไม่ค่อยได้ รู้รายละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อพูดถึง ร่างกายเขาคงเหมือนแขนขาหน้าหลังให้เราทั้งหมด พูดถึงหัวใจเขาคงจะเป็นหัวใจที่เต้นอยู่ในเราเนาะ แล้วก็เป็นลมหายใจของเราเพราะเขาทำทุกอย่าง
และนั่นก็คือคนในครอบครัวที่อาศัยร่วมชายคาเดียวกันกับป้าจิ๊แต่ในตอนนี้เราไปชมบ้านที่จังหวัดนครปฐมของป้าจิ๊กันต่อดีกว่าค่ะ
โอ้เรือนนี้คึกคักเลยอ่ะ
โอ้คึกคักมาก
ได้กลิ่นหอมมาแต่ไกล
ญาติมิตรสนิทใจสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะพี่จักรพี่ดีสวัสดีค่ะโอ้โห
วันนี้ ไม่น่าจะไม่เห็นนี่พี่
นะ
สวัสดีครับ
ดีมาปฏิบัติธรรมตลอด
นี
เดี๋ยวไว้ต้องคุยกั่บพี่ดีเนาะ
นะแต่
ค่ะ
ให้พี่ดีทานข้าวก่อน
ทานข้าวกันก่อนตรงนี้นี่คือส่วนเขาเรียกเป็นอะไรฮะเป็นครัว
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนเรือนครัว เพราะว่าจริงๆจริงๆบ้านเราเนี่ยก็เป็น
โอ้โห
ครับ
บ้านๆป้าก็บ้านๆเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรก็ตามเนี่ยคือบอกว่าง่ายๆสบายๆเพราะว่าคนพอเวลาที่มาที่บ้านเราไม่ได้รู้จักทุกท่านแ
อืม
ครับ
ต่เราชวนหมดทุกท่านเลยใครจะมาปฏิบัติก็จะ
น่ารักจัง
ทำอาหารไว้
อันนี้บางส่วนเขาอาจจะมีแบบเอามาด้วยไหมคะจากบ้านมาร่วมด้วยใช่ไหม
แล้วก็ ใช่มี บางท่านมาถึงก็แบบว่าจะเตรียมอาหารมานี่
แล้ว
เดี๋ยววันนี้เชิญทานอาหาร
ป้าจิ๊เก็บตังค์ผู้ภาวนาเท่าไหร่คะค่าอาหารไม่เก็บตังค์เลยเหรอคะ
ไม่
ไม่มีเลย
มาบ้านป้าไม่มีการใช้เงินแล้วก็กับข้าวทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวพอทานเสร็จพอปฏิบัติเสร็จภาคบ่าย3 โมง 4 โมงออกมาทานอีกรอบนึงทุกคนที่มาถ้าเผื่อใครจะชอบกับข้าวอะไรมาบอกแล้วก็เอาไปเลย
โนน่ารักจัง
โอ้โห
เพราะป้า
เลยอ่ะ
เดินเข้าบ้านเฉพาะตัวป้าป้ากลับไปก็เฉพาะตัวป้าป้าไม่ต้องมีภาระเวลาที่มาที่นี่เนี่ยนะ
ค่ะ
signature ของบ้านก็คือไข่พะโล้
อะไรครับ
โลอับเดินไปดูอะตุยไข่พะโล้
แล้วเราก็มีพะแนง
ขออนุญาตชิมจริงๆเลยนะฮะ
ขออภัยนะคะ
ชิมจริงๆเลยค่ะอ้าว
อะตุยกินได้ทั้ง
โอ้นั่น
ตุย
ฟองอ่ะ
เฉพาะตัว
เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะฮะอย่าเอาไปเลียนแบบนะครับ
texture ในการ
เออแต่เนี่ยอร่อยจริงอร่อย
อยู่บ้าน เด็กๆอย่าไปเลียนแบบนะฮะ
ไม่เราช้อนพลาสติกนะถ้าเราใช้ช้อนอร่อยมากจริงๆบอกค่ะ
มา
เดี๋ยวต้องทานนะ
อ่า
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะโอ้โห
ไปต่อกันนะครับ
โห
ค่ะก็ยังรับ
ต้นไม้กลางชาน
เออ
ประทานอะไรยังไม่ทันเสร็จก็ต้องเดินเที่ยวก่อนอันนี้เป็นห้องน้ำแบบโบราณเนี่ย
อุ้ยห้องน้ำน่ารักอ่
เอาห้องน้ำแบบโบราณ
คือที่ป้าจิ๊บอกว่าห้องน้ำ
ะ
เนี่ยเขาจะ
จะต้อง แยกออก
โอ้โ
แยก
มา
ห
น่ารัก
เขาจะแยกเขาจะไม่
เอานะ
อุ้ย
เขาจะแยกบมบมบมสวัสดีค่ะขอบคุณนะค
ลงไปได้ไหมอ่ะ
โอ้โหนี่เรียกว่าอ่างแบบ
ะ
อ่ะ
ไม้โบราณเลย
น่ารัก
อะตุยลองดูพอดีอ่ะ
นะ
น้ำ
ตัว
ขอลงจากน้ำโอเค
ความยาวพอดีอ่าง
โอ้ยน่ารักน่าเอ็นด
โอู้ อันนี้นี่คือว่าป้าเป็นคนเลือกของอะไรมาเองด้วยไหมคะ
ไทย ใช่เพราะว่าแบบว่าป้าว่าของต่างๆเนี่ยมันเหมือนมันรอกันนะป้าว่าของทั้งหมดในโลกนี้ถ้าเผื่อใช่ของเรายังไงมันก็รอเราอยู่ตรงนั้นน่ะ
เออ
อืม
เนอะ
แล้วนี่ก็เดินทางเยอะไงตอนที่ทำพันใต้ยั่วทั่วเดินทางทั่วประเทศก็ไปเชียงใหม่ก็ชอบบ้านก็ยังไม่มีบ้านกรุงเทพก็เล็กๆพอตัว100
ค่ะ
กว่าตารางวาแต่ไม่รู้ว่าเห็นอะไรก็ชอบเห็นอะไรก็ชอบก็ซื้อ
นี่ซื้อไว้ก่อนอยู่แล้วเหรอคะ
ไว้ก่อนอยู่แล้วแล้วเชื่อ้ไหมว่าพอแต่ละอันเนี่ยมันมาลงล็อกเนี่ยมันมาลง
โอ
ลงตัว
มันพอดีเลยเนาะ
ล็อกแล้วมันพอดีกันน่ะเหมือนมันรอกันน่ะ
โอ้โห
มีเหลือมีเกินอะไรบ้างไหมคะ
โอ้ย
อยากได้อะไรมั้งล่ะให้มัน
ป้า อ่
เออ
รู้มา
ไม่ต้องบอกเลยว่านี่คือส่วนหนึ่งเท่านั้นนะฮะยังมีอีกเรือนอีกหลังหนึ่งที่ไว้เก็บเรียกว่าของที่สะสมมา
า
หรอ
ก็
ของ
มีของเด็ดกว่านี้ใช่ไหม
ไม่เชิงสะสมอะไรหรอกก็แบบมีอะไรก็ใส่
อ่ะไปดู
อ่ะ
ไว้
กันไป
ไปดู
มาดู
ดูกันไปดูกัน
หุยดูที่เปิดไฟ
เข้าด้านหลังก็แล้วกันนะ ค่ะเชิญค่ะ อันนี้จริงๆตามจุดประสงค์อะก็อยากจะเอาไว้สำหรับ
โอ
เป็นห้องนอน้อะห้องนอนก็คือเล็กๆอะคนโบราณอะใช่ป่ะ
ฮะ
ก็เล็กๆแล้วก็เชื่อมกับบ้านโน้นบ้านนี้เป็นที่แบบว่าโบราณอะ
เออ
โบราณมากเลยอะ
เปรเด็กป่ะคะ
เปลเด็กซึ่งมันจะอยู่ติดเขตแดนกับพม่า
เหรอ
อืม
ป้าเห็นป้าบอกป้าก็ชอบมากเลยป้าก็เลยแบบว่า
ไม่เคยเห็นแล้วอ่ะเดี๋ยวนี้
ป้าอันนี้คือป้าซื้อไว้รอว่าเผื่อวันหนึ่งมีลูกแล้วก็จะแบบไกวอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าวะ
มีลูก ช่วงนั้นหมดวัยเจริญพันธุ์ไปแล้วตอนซื้อ
ตอนนี้ซื้อไม่ได้คิดเผื่อลูกแล้ว
นี่ได้มาจากไหนนะฮะตัวนี้คือ
ได้มาตรงนั้นน่ะมันเป็น ใกล้ๆเป็นจังหวัดตากตรงที่ใกล้ๆกับตรง
เหรอ
ชายแดนพม่านะ
เชียงใหม่ ชายแดน
อ๋อ
เดี๋ยวนี้เขายังมีคนทำแบบนี้อีกไหมอะคะ
พม่าเลย ไม่ทราบแล้วก็
ไม่เห็นแล้วล่ะเนาะ
เนอะ
3,000 บาทอ่ะ
อุ้ยตาย
อุ๊ยตายแล้วเป็นไม้ไกวได้ไหมอะ
แต่ตาย ได้
เฮ้
อาย
ย
แล้วก็เลยซื้อไว้เพื่อให้คนเขาเห็นบอกว่าอ๋อเมื่อก่อนเนี้ยใช้อย่างนี้แล้วตู้นี้ได้
อ๋อเออเก็บ
ฮะ
มาจากที่พม่า
อนุรักษ์ไว้
อ๋อนี่ก็พม่าอืม
ได้มาจากที่เชียงใหม่
เขต
อ๋
อ๋อเชียงใหม่
พี่มาจากเชียงใหม่แล้วก็อันนี้เนี่ยเขาจะไม่ทำเพราะว่ามันเป็นลวดลายแบบโบราณของเขาใช่ไหมว่ามันเป็นแบบเนี้ย
อ เออ
ครับ
ก็เลยไม่ทำไม่ซ่อมอะไร
อืม
15,000ตู้นี้ที่จำได้
อ๋อ
ไม่ทำไม่ซ่อมอะไร
ไม่ซ่อมอะไรก็คือให้มันอยู่สีเป็นอย่างนั้นแล้วนี่เป็นที่ปิดแอร์จะมีแอร์อยู่ข้างหลัง
ทุก ของเก่าทั้งนั้นเลย
อ๋อเหรอ
แต่ว่าคุณป้าเนี่ยถอดแอร์ทั้งหมดถวายวัดไปแล้วเพราะป้าไม่ได้ใช้
อ๋อ
อันเนี้ยคือมันมาจากคนละที่คนละทางแต่ว่ามาประกอบรวมกันแล้วเข้ากันมาก
มาจากคนละที่ ใช่แล้วดูดิอันเนี้ยพอซื้อใครไปรู้ว่ามันพอดีช่องหน้าต่างอะ
นั่นน่ะสิ
ดูสิอย่างกับวัด
หน้าต่าง
อ๋อไม่ได้วัดกันมาก่อน
มาเลยค่ะอย่างกับวัด
ไม่ได้วัด
เหรอคะ
มาเลย
ใช่
หน้าต่างก็ไป
ป้าจิ๊ชอบพูดอยู่คำหนึ่งว่าเหมือนเขารอกัน
เขารอกัน
เดี๋ยวดูนะแล้วท่านผู้ชมดูนะฮะนี่พอดี
ตรงพอดีเป๊ะ
แบบเป๊ะเลยนะ
ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้แล้วนะเกินขอบหน้าต่างก็ปิดไม่ได้
ใหญ่กว่านี้ก็ไม่ได้เกินขอบก็ไม่สวยเล็กไปของเขา
นี่ท่านผู้ชมดูเลยนะครับนี่พอดีเลยนะฮะขอบกับขอบนี่พอดีกันเป๊ะ
เออ
ตู้นี้ด้วย
ทุกอย่าง
นี่เลย
ตู้นี้ด้วยทุก
เออ
ตู้นี่ก็พอดีเป๊ะทุกอย่าง
อย่าง
โอ้โห
แต่ว่าป้าจิ๊คะ
ก็พอดีหมดค่ะ
ในวันที่ซื้อของเก่าเพื่อที่จะมาเก็บไว้คือทำไมถึงชอบของเก่าทำไมถึงต้องซื้อ
ชอบไม้แล้วก็มีความรู้สึกว่าวันเวลาเนี่ยมันผ่านไปเราจะย้อนอดีตเนี่ยมันยากมันผ่านแล้วผ่านเลยสมมติว่าป้าเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยของชิ้นไหนเนี่ยแล้วป้าชอบป้าก็จะซื้อเลยเพราะเดินถอยหลังกลับแล้วจะไม่มีแล้วนะ
อืม เออ
อืม
ค่ะ
อ่ะเราไปดูห้องต่อไปดีกว่า ไป
ไปดู
ไปดูบ้านโน้น
แต่เดี๋ยวก่อนเข้าบ้านสะดุดมาก
ค่ะ
อะไรจ๊ะ
หลังคาบ้านป้า
นี่
โอ้
นี่หลังคาแบบโบราณเลยใช่ไหมฮะเนี่ย
ใช่อ่ะ
มันไม่ใช่กระเบื้องนะคะ
อันนี้คืออะไรเป็นไม้สักไหมคะ
เป็นไม้สักแล้วก็ทำแบบสมัยโบราณที่คนโบราณเขาทำเนี่ยมันไม่ใช่บอกเอาเลื่อยมาเลื่อยหรืออะไรเนี่ยก็มีวิธีที่จะใช้เหมือนว่าแบบมัน
โอ้โห คนโบราณทำแบบนี้จริงๆจามลงไป
คล้ายๆแบบนั้นน่ะแล้วก็น้ำเนี่ยมันก็จะไหลลงมาตามร่องซึ่งเมื่อตอนนั้นน่ะป้าไปมองบ้านของคนที่เชียงใหม่
ค่ะ
ชอบมากเลยอ่ะมันรู้สึกมันได้บรรยากาศอ่ะ
เพราะชอบไม้อยู่แล้ว
ชอบมากเลยแล้วพอป้าไปดูปุ๊บเนี่ยซื้อดีกว่าซื้อเก็บไว้ก่อนซื้อ
ไม้หลังคา
เก็บไว้ไม้หลังคาไม้หลังคา
ซื้อสมัยนั้นนี่แผ่นเท่าไหร่ครับ
5.50 บาท
5.50 บาท
25 บาท 30 บาทยังไม่มีให้ซื้อเลย
หรอเขาเรียกอะไรนะคุณป้าปั้นเกล็ด
ปั้นเกล็ด เอาไปดูอันโน้นอันโน้นก็ทำเอาไว้เหมือนกับว่ามันจะเป็น ห้องนอน ก็จะเป็นห้องนอนแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย ก็เคยนอนเวลานอนก็จะปู นอนกับพื้นอะไรอย่างเงี้ย
กับพื้นนี่เลยนะฮะ
ใช่ปูนอนพื้นเพราะว่าทุกห้องนี่จะมีแอร์หมดไง
ค่ะ
แล้วก็ปิดเงียบเลยแต่พอตอนหลังที่ทำบ้านหลังโน้นอันนี้ก็นั่น
พอเรียนธรรมะมาฝึกจิตด้วยผสมกับโยคะด้วยทีนี้เวลาหายใจเข้าหายใจออกก็มันรู้สึกดีมันมีธรรมะรวมเข้าไปด้วยนะเหมือนการฝึกจิตด้วยหายใจเข้าหายใจออกผ่อนมาที่นี่แล้วเราก็จะเล่นโยคะได้ดีมันรวมกันค่ะมันก็เลยจะได้มีความรู้สึกว่ามันได้ทั้งกำลังใจและกำลังจิตที่ดี
ล็อกคุณภาพต้องไซเบอร์ล็อกผู้เชี่ยวชาญด้านการล็อก True Move S 4G LTE 3G Plus และ Wi-Fi แบรนด์ซุปไก่สกัดบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ในโอกาสที่มาบ้านป้าจิ๊บ้านที่เปิดเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมแบบนี้พิธีกรของเราก็ได้มีโอกาสร่วมปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์ด้วยเช่นกันค่ะ ดูสีหน้าท่าทางของแต่ละท่านแล้วสงบนิ่งมากเลยนะคะ
ให้เห็นว่าตามองอยู่นี่ก็แหละที่คนก็บอกตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกดมกลิ่นลิ้นรับรสกายสัมผัสและใจคิดนึกเห็นไหม ตามองอยู่แต่ข้างใน กลับมารู้สึกอยู่เห็นไหมเรารู้สึกแต่เพียงคลื่นกระแสเวลานำเอามือออก
เราได้เห็นทั้งบ้านของป้าจิ๊ที่เปิดเป็นสถานปฏิบัติธรรมได้เห็นถึงแรงใจที่ป้าจิ๊มอบให้กับทุกคนค่ะ ตอนนี้เราไปพูดคุยกับเพื่อนสนิทของป้าจิ๊อีกสองท่านที่ได้เดินตามสะพานบุญในบ้านหลังนี้กันค่ะ
เมื่อสักครู่นี้นะคะได้มีโอกาสปฏิบัติธรรมกับกัลยาณมิตรของป้าจิ๊ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วคราวนี้จะมาเจาะลึกซิว่ามาเป็นญาติธรรมกันตอนไหนนะคะพี่หมาอรนภากับพี่ดิชนานาค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ผมเมื่อสักครู่นี้ปฏิบัติธรรมนี้ได้เห็นแบบทั้งพี่ดี้และทั้งพี่มาเนี่ยนะครับโอ้เล่าถึงประสบการณ์
ค่ะ อือ
ชวนเนี่ยทั้งสองท่านมานี่ป้าจิ๊นี่คือเริ่มปฏิบัติธรรมก่อนระยะเวลาแค่ไหนแล้วครับ
โอ้ยป้าปฏิบัติตั้งแต่ป้า
อุ้ยนานมากเนาะ
นาน
เป็น
สาว
เป็น
สาว
เป็น
ป้าจิ๊เป็น
อ่า
สาวๆอ่ะ
สมถะเร็วมาก
ย้อนไปปุ๊บแล้วชวนพี่มาชวนใครก่อนสองคนนี้ชวนใครก่อน
ต้องพี่มาสิเขานี่เขาสนิท
ม้า
ชวนพี่ม้าก่อน
กันนี่สนิทกัน
ใช่
แต่พี่มาไม่เอาเลยใช่ไหมชวนมา
ย้อน
ไม่เอาเลยแต่เขาดีนะในขณะที่เขาไม่เอาเขาไม่ได้มาต่อ
นานมาก
ก็ไม่ได้มาต่อต้านอะไรเอาอย่างนี้นะฟังดีๆนะเขาพูดเรื่องธรรมะมาฉันก็ไม่ได้ขัดแย้ง
ต้านอะไร อืม อืม
แต่อย่างที่ฉันพูดไปตั้งแต่ตอนต้นฉันก็เรียนจริยธรรมศีลธรรมธรรมะเรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็คือการรับฟังแล้วก็มาวิเคราะห์
อืม
จะทำไม่ทำเป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะฉันมีตัวตนของฉันคือจบเข้าใจคำนี้ไหมเวลาฉันบอกว่าอย่างนี้เธอนี่สิเธอต้องจิกอายไลเนอร์ขึ้นมาสูงขนาดนี้สิเธอต้องแต่งตัวอย่างงู้นงี้สิเขาก็รับฟังจะทำหรือไม่ทำก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็ happy ดีถูกไหมคะนี่ไง
อืม
แล้วพี่ดี้นะคะดูเหมือนกับว่าในสามสาวเนี่ยพี่ดี้จะเป็นน้องเล็กสุด
ค่ะ เรียบร้อยสุดด้วย
เรียบร้อยสุดใช่ไหมแล้ว
<laughs> จริง จริงคือเป็นคนพื้นฐานเป็นคนอารมณ์ดีซะมากกว่านานๆทีถึงจะมีปัญหาอะไรที่แบบเครียดใช่ไหมคะ
ไม่เถียง เออ อืม
แล้วก็เป็นคนชอบเรียนรู้เรียนต่างๆนานาเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องถ้าถามถึงเรื่องศึกษาธรรมะก็ศึกษาหลายๆอย่างแต่ว่าไม่ได้ดีฟขนาดว่าท่องพระกันไตรปิฎกอะไรเยอะแยะเยอะๆอย่างนั้นใช่ไหมคะก็ให้ไปไหนก็ไปตามพี่ๆเข้าไปหมดจนกระทั่งมาเจอของป้าจิ๊เนี่ยค่ะป้าจิ๊ชวนมาก็มาแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่ามาตามเรื่องป้าจิ๊หรือพี่มาคือเรื่องการออกกำลังกายเป็นคนออก
อ่า อ่า
อืม
กำลังกายตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเป็นคนชอบออกกำลังกายเวลาว่างเนี่ยไม่ใช่ชอบช้อปปิ้งแต่คืออยู่ตามฟิตเนสอะไรต่างๆได้สามารถอยู่คนเดียวได้เล่นอะไรต่างๆนานาพี่ม้าก็ชอบเล่นบางทีก็เจอกันบางทีก็
นี่โอ้โหนางนี่ก็เอา
ดิฉันนั้นเล่น
ใช
จริ
่
ดิฉันเล่นออกกำลังกายตั้งแต่ตอนอายุประมาณสัก
ง
เออใช
24 25 ตอนที่เริ่มตัวเองมีอาชีพเป็นนางแบบจริงๆจังๆงั้นก็เลยบอกว่านี่เราต้องเก็บอาชีพของเราไว้ให้นานเท่าที่สุดที่จะเป็นไปได้ก็ไปออกกำลังกายก็ชวนไหมเนี่ยบอกมาสิมาออกกำลังกาย
่ ค่ะ ค่ะ ก็เนี่ย
นี่พาไป
ชวนมาประมาณ 100 ครั้ง
ก็ไม่ออกกำลังกาย
เออไม่
ไม่เอา
เหมือนกัน
เอาไม่เอา
ป้าจิ๊เองเนี่ยนะคะก็
ไม่
ไม่มี
เพิ่งมาเริ่ม
เอา
เวลา
ออกกำลังกายจริงๆจังๆตอนประมาณ 50นะคะใช่
52 เริ่มต้น 52ถูกต้อง
เล่นโยคะตอน 52 อ่ะป้าจิ๊
อืม
เออแล้วเป็น
ตอนประมาณ45นี่จะอย่างเงี้ย
ใช่ไม่เล่นเลยไม่
เออ
นมเงี้ยตุ่มพุงตัวเงี้ย
เล่นแล้วป้าจิ๊ก็ไม่ออกกำลังกายเลยแล้วพอตอนหลังเนี่ยป้าจิ๊เขาเริ่มเป็นครูจริงจังแล้วเราก็ เอาวะลองดูหน่อยเพราะป้าจิ๊ชวนแล้วก็เปิดเองด้วยอย่างเงี้ยใช่ไหมก็เลยเอาแล้วหลังจากวันนั้นถึงวันนี้ก็2ปีที่เปิดมาใช่ไหมคะที่โยคะแอนมีก็คือเล่นมาตลอดแล้วก็เลยเริ่มรู้สึกอินกับมันแล้วก็เป็นธรรมะเข้าช่วยด้วยว่าหายใจเข้าหายใจออกซึ่งแต่ก่อนเวลาเราเด็กเราเล่นแต่กีฬาแรงๆเนี่ยเราก็จะไม่มองโยคะเลยว่าโอ้โห
อืม อืม มันเรื่องช้า
เอื่อยเฉอยช้ายืดยาดย้วย
อืม
พอเรียนธรรมะมาฝึกจิตด้วยผสมกับโยคะด้วยทีนี้เวลาหายใจเข้าหายใจออกก็มันรู้สึกดีมันมีธรรมะรวมเข้าไปด้วยนะเหมือนการฝึกจิตด้วยหายใจเข้าหายใจออกผ่อนมาที่นี่แล้วเราก็จะเล่นโยคะได้ดี มันรวมกันค่ะมันก็เลยจะได้มีความรู้สึกว่ามันได้ทั้งกำลังใจและกำลังจิตที่ดี
เรียกว่าไปคู่
ไปด้วยกันค่ะนั่นแหละค่ะก็เลยต้องตามตัวแม่ทั้งสองคนนี้มาค่ะ
งั้นถามพี่ม้าดีกว่า สาเหตุอะไรที่แบบอยู่ๆมาปฏิบัติธรรมกับป้าจิ๊
จริงๆแล้วตอนนั้นต้องขอบอกงี้ก่อนเลยนะตั้งแต่ไหน